คอน แม่น้องดาก็จะมาพาชมวิวนะคะ บ้านเกิดแม่น้องดานะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ สดใส ร่มรื่นนะคะ นี่เป็นสระ โบราณนะคะ นี่ นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่นะคะสระโบราณไอ้นี่เป็นศาลตรงนี้เป็นศาลตายายนะคะสระโบราณ ค่ะ สวัสดีรอบสองค่ะ มากินข้าว กินส้มตำ กินกับแม่น้องดาเนาะกินข้าวแล้วพี่น้อง น้องดาสวัสดีค่ะยัง
วันนี้เมื่อวาน
แกะเลยปกลง เจเอ็มมีตำ
เป็นคน แกะไอ้นั่นไม่ให้คิดมั่งเหรอ
ใช่
พ่อไอ้นี่ แกะกระถินเหรอ
ที่ไหนแล้วมึง ไปไง
เป็นไง รีบมารีบไปไม่ต้องมา
เงาอะไร
เอาข้าวต้มมัดมาหรือเปล่าไหนว่าพี่อ้วนบอก
ไม่ไม่
จูเหรอ เองตำเองได้ กินข้าวนอกบ้าน
น้ำสองลูก
มีกินง่ายๆนะคะ
กินไงแล้วข้าวหก
อร่อยไหมคะน้องดามากินข้าวสกราวยืง
ถ่ายบานไฟชั่วโมง หมดก่อนนะ
อันถ่ายคลิปได้
อยากก็อยากไป ปล่อยแล้วนะ
เราลุยกินให้หมด
เขาปล่อยจริงด้วย ปล่อย
ไป
ปล่อยมา
จะแกง
มันไม่กล้ามา
ไม่เห็นเสือเลยเสือตายแล้วเหรอ
ยัง
ไหนไม่รู้
ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะเนี่ย อาหารบ้านๆเราหมอเดิมเนี่ยบอกละหง สำลอมัน ทองน้องดา น้องดาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดกริ่งให้ด้วยนะคะสวัสดี